สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลมาแล้วค่ะวันนี้ วันนี้มาแต่เช้านะจ๊ะ สวนผักเฮาก็สิฮกแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ <laughs> บ่มีเวลาฮอดตัดหญ้านะจ๊ะช่วงนี้ วันนี้มาเอาเหล็กออก เหล็กออกจากแปลงกระเจี๊ยบเนาะจ๊ะเนาะ ที่เฮาทำค้างไว้เนาะจ๊ะ ปลูกกระเจี๊ยบเนาะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะบ่ค่อยตกปานใด แต่ว่าตกมื้อวานนี่จ้ะ ฝนตกมื้อวานนี่ สวนผักเฮาก็เลยชุ่มฉ่ำเนาะจ๊ะเนาะ สวนผักเฮาก็เลยชุ่มฉ่ำจักหน่อยแหน่ ก่อนได้มะละกอหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งเนาะจ๊ะ อยู่นี่ อยู่ซื่อนี่ ต้นบักฮุ่งเฮาเนาะ กินสุกเด้อจ้ะ พอก่อนเก็บเหลืองๆ กินสุกไหมจ้ะ แซ่บ บักฮุ่งนี่ กินสุก ผลไม้ที่เฮาบ่ได้ซื้อก็คือมะละกอกับกล้วยเนาะจ้ะเนาะ อยู่เกาะบ่อึดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แปลงหนึ่งที่เฮาเฮ็ดค้างไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาสิได้เอาออก เพราะว่าเขาติดแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สูงหลายยาวหลายที่ก่อนเอามาปลูกนะ ก่อนสิได้หว่านใหม่ เบี้ยมันก็ยังหลายอยู่เด้จ้ะ แต่ว่ามันหังต้นสูงคักแล้วนะ มันสูงคักแล้ว เฮาสิเพี้ยนเอาบ่ได้ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวก่อนสิหว่านใหม่อยู่ เม็ดเฮาหลายเนาะจ้ะ เฮาเอาเม็ดเอง เฮาเอาเม็ดเอง นี่จ้ะ มาถ่ายดาราเนาะจ้ะเนาะ ดาราสันติ <laughs> แฟนก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ ช่วงนี้สวนฮกแน่เนาะจ้ะ ช่วงนี้สวนฮกแน่ เพิ่นแกะเชือกออกเนาะจ้ะ เอาเชือกออกจากเหล็ก เอาเชือกออกจากเหล็ก มื้อที่ก่อนอัดคลิปก็คือวันที่ 18 เนาะจ้ะ 18 กุมภาเนาะจ้ะ ที่ 18 กุมภา ปี 2568 เนาะจ้ะ ฝนตกแล้วเด้อจ้ะ พาย่างชมสวนกัน ฮกแน่กะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ อดเอา <laughs> อดสาเบิ่งเอา <laughs> อดสาเบิ่งเอา มาถ่ายตอนเช้าเนาะจ้ะ ได้ถ่ายแต่ตอนเช้านะจ้ะ ว่าเด็กน้อย คันเด็กน้อยตื่นแล้วก็เสียงโจ้แจ้โจ้แจ้โซกันเนาะจ้ะเนาะ โซกันเล่นกันเนาะจ้ะ <laughs> เด็กน้อย ภาษาเด็กน้อยเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นก็จะเอาเหล็กออกจั่งซี้ล่ะ เหล็กใช้ได้ 10 กว่าปีแล้วเนาะจ้ะ ดีงามพระราม 8 เนาะจ้ะ <laughs> ซื้อเทื่อเดียวใช้ได้ 10 กว่าปีแล้ว ถ้าแม่นใช้ไม้ เฮาก็ไปตัดไม้ในป่า จนเบิดป่าเนาะจ้ะ ตอนนั้น โอ้ หลีกทางเขาก่อน หลีกทางเขาก่อนจ้ะ นี่จ้ะ มันก็จะไปไว้เนาะจ้ะ เอาไปไว้กองไว้เนาะจ้ะ อันนี้ อุ้ย กะเพรา กะเพรา <laughs> กะเพราเกิดอยู่ซุหม่องเนาะจ้ะ ในเขาโลนมาติ สิได้ตัดไปผัดอยู่จ้ะ ซุมที่ปลูกใหม่เนี่ย ใบใหญ่ๆ เนาะจ้ะเนาะ กะเพราเนี่ย กับพริก พริกก่อนปีนี้เป็นเพลี้ยขาวแล้วจ้ะ เอาบ่อยู่แล้ว ก่อนสิได้ตัด ตัดหยังวะ ตัดฝรั่งขี้นกออกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเพลี้ยขาวแหมจ้ะ กระเจี๊ยบแปลงนี้ก็กำลังออกหมากออกผล เกิดดอกแล้วเนาะจ้ะ เกิดดอกแล้ว นี่จ้ะ ปลูกถิ่มไว้ <laughs> อุ้ย แก่แล้วเด้นี่ แก่แล้ว แก่แล้ว สิแก่แล้ว ก่อนสิได้เก็บไปต้มเนาะจ้ะเนาะ ที่หน่วยหยิกหน่วยงอแหน่จักหน่อย เก็บไปต้มกิน มีประโยชน์หลายเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบ มันสิแก่คัก เพราะว่าพันธุ์ก่อนเอาหลายไว้หลายแล้วจั่งซี้นะ โอ้ย ก่อนบ่ได้กรรไกรมานี่ละจ้ะ เก็บจั่งซี้เลย <laughs> กรรไกรบ่ได้มา กินเม็ดมันก็ได้ เพราะว่าพันธุ์ก่อนเอาไว้หลายแล้ว นี่ ก็เทิงสิได้ถอนหญ้าพริกนี่นำแน่เนาะ โอ้ย เรือน้ำมันก็เข้ามาแล้ว อันนั้นพริกไหมจ้ะ พริก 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 นี่กำลังออกลูก แต่ว่าก่อนนั้น เบิ่งกำลังสิได้ถอนหญ้า <laughs> โอ้ย งานหลายพี่น้องแมวเอ้ย จะไปเฮ็ดอิหยังแหน่ สวนฮกแหน่เนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ บักพริกทางพุ้น กล้วยทางพุ้นก็ออก กล้วยทางพุ้นก็ออกเคียแล้วเนาะจ้ะเนาะ อีกจักหน่อยก็แก่ สาเกก็หน่วยน้อยก็กำลังมาเนาะจ้ะ <laughs> ไคอยู่ฝนตกให้เนาะจ้ะ ฝนตกให้มื้อวานนี่ ฝนตกให้มื้อวานก็ชุ่มฉ่ำเนาะจ้ะ ก็เลยว่า สิถอนหญ้าปลูกกันถั่วซะบ่ ซั่นดอก ปลูกผักบุ้งไปแล้วครึ่งแปลง นี่จ้ะ เพิ่นก็สิแก่เหล็กออกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็สิได้มาอัดคลิปกันช่วงเช้าเนาะจ้ะ ช่วงยามมื้อเช้า อันนี้ก็ดาราประจำช่องก่อนนี่นะจ๊ะ <laughs> ดาราประจำช่องนะจ๊ะเนาะ เอาเหล็กออกนะจ๊ะ นี่จ้ะ สั่งงานให้เพิ่นเอาเหล็กออกมื้อนี้ กับเอาค้างนั่นออกเนาะ เพราะว่าให้มันถืกแดดเนาะ มันน่ะต้นสูงคักแล้ว ก่อนก็สิได้หดปุ๋ยนะ พอได้เก็บขายเนาะจ้ะ อันนี้แก่จักหน่อยก่อนสิเอาไปต้มกินได้เลย ต้ม แต่อันงอๆ บ่แก่ สงสัยเพิ่นบ่เห็นเนาะ ยามเพิ่นมาเก็บกระเจี๊ยบ เพิ่นบ่ฮู้ว่าแปลงนี้เป็นหมากแล้ว นี่จ้ะ เขาเจ้าเหล็กกองไว้ เพิ่นตัดหญ้าได้หั่น ซื้อฮอดซื่อนั่นเนาะจ้ะ ซื่อนี้บ่ทันได้ตัด งานหลายจ้ะ ช่วงนี้งานหลาย ห่าลางเทื่อแฟนก่อนก็ต้องได้ขับเรือเนาะจ้ะ ขับเรือให้เจ้านาย ก็เฮ็ดงานบ่ได้เบิดมื้อคือเก่าจั่งซี้นะจ้ะ ก็เข้าเมืองจั่งซี้นะจ้ะ เข้าเมืองบ่อยช่วงนี้ ก่อนก็เฮ็ดงานสวนได้มื้อละ 2 ชั่วโมงแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก่อนงานสวนได้แค่มื้อละ 2 ชั่วโมง ตอนเช้ากว่าก่อนสิครัวแนวกินเช้าแล้ว ก็ประมาณ 9 โมงเช้าเนาะจ้ะ 9 โมงเช้ากว่าสิได้แล้วอิหยัง บัดนี้ 9 โมงมาสวน 10 โมง 11 โมง 11 โมงก็ต้องขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ 11 โมงก็ต้องขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวเที่ยงไว้ เที่ยง เตรียมกับข้าวเที่ยงไว้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวเที่ยงสู่เจ้านายกิน สู่เด็กน้อยกินเนาะจ้ะ <laughs> เพราะช่วงนี้ได้เฮ็ดกับข้าวเช้าเที่ยงแลงเนาะจ้ะ เจ้านายมากะยุ่งๆ ยากๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ดีจั่งหนึ่งจ้ะ เฮาบ่ได้คิดเรื่องเรือเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้คิดเรื่องเรือ บ่ได้ใช้สมองเรื่องเรือ เพราะว่าคันเพิ่นอยู่เฮาก็สำบายใจจั่งหนึ่ง เพราะว่าเฮาสิบ่ได้เป็นห่วงเรือ คันเวลาลมเชือกสิขาดบ่จั่งซี้นะ คันขาดก็เจ้านายอยู่นี่อยู่ เฮาก็สำบายใจจักหน่อยจั่งซี้นะ แต่คันเพิ่นบ่อยู่นี่ ก็คือเฮาก็ต้องติดต่อหมู่เอง ให้หมู่พาไปนำหาเรือจั่งซี้นะ แต่คันลาวอยู่นี่ลาวก็เป็นผู้ติดต่อนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ก็สำบายใจจั่งหนึ่ง ก็ยากไปจั่งหนึ่ง ก็ดีอย่าง <laughs> ดีอย่างนะจ๊ะนะ จ่มบ่ได้เนาะจ้ะ <laughs> เว้าสู่ฟังซื่อๆ จ้ะ คิดจะเว้าหยังก็เว้าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หั่น เพิ่นแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ เหลือเอาก้านบักพร้าวออก เดี๋ยวให้เพิ่นเซาเมื่อยจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ คันไปเร่งเพิ่นคักเดี๋ยวสิโดนจ่มเนาะจ้ะ <laughs> คนนี่นี่บ่แม่นหุ่นยนต์เนาะจ้ะ อันนี้ก็ปลูกใหม่เนาะจ้ะ คันเป็นเพลี้ยก่อนก็ถอนออกเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาเอาบ่อยู่เนาะจ้ะ บ่อยู่ เอาอิหยังก็บ่อยู่น่ะ เห็นบ่ เป็นเพลี้ยใบหยิกใบงออีกแล้ว เอาบ่อยู่แล้วจ้ะ อันอิหยังก็เนาะ ต้นนั้น ต้นอันฝรั่ง ต้นฝรั่งอันก็เป็นเพลี้ยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวอันสิพาชมสวนทางพี้เนาะจ้ะเนาะ วันนี้พาชมสวนทางพี้ อันนี้โรสแมรี่ อันเพิ่นตัดหญ้าฮอดซื่อนี่แหละจ้ะ ตัดหญ้าซื่อนี่แหละ สาเกกะกำลังออกลูกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สาเกกำลังจะออกลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่เก่าอันเดือนเมษานี่แหละจ้ะ ได้เก็บครั้งหนึ่ง แซงนี่กำลังออกลูกแล้วจ้ะ กำลังออกลูกแล้ว พริกเนาะจ้ะ พริก ไคอยู่เนาะจ้ะ พริกตรงนี้เขาบ่เป็นเพลี้ยเนาะจ้ะ คันเป็นเพลี้ยก็คือได้ถอนถิ่มเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หมากเหลือนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หมากเก่าไปหมากใหม่ก็กำลังมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ต้นนี้เป็นหยังบุนี่ ต้นนี้เบิดหมากแล้วก็ถอนถิ่ม คือจั่งเขาสิบ่ปลูกใหม่นี่แหละจ้ะ แฟนก็เลยถอนถิ่มปลูกอีก ปลูกใหม่ <laughs> นี่จ้ะ พริก พริกเนาะจ้ะ พริก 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 ช่วงนี้ออเดอร์พริกมาอยู่เนาะจ้ะ อันบ่คันนั่น บ่มีเก็บให้เขาเจ้าเนาะ เพื่อนออเดอร์มาปอนด์หนึ่ง ปอนด์หนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลเนาะจ้ะเนาะ บ่พอที่จะได้เก็บให้เขาเจ้าแหมจ้ะ เพราะว่าอันมันนั่นเริ่มลูกเบาบางแล้วเนาะ มันเริ่มลูกเบาบางแล้ว มันก็บ่ค่อยดกปานใดจั่งซี้นะจ้ะ นี่จ้ะ บัดนี้แฟนกวนลาวก็กินเผ็ดเนาะ ลาวกิน <laughs> พอได้ให้เจ้าของกินนะจ้ะ ช่วงนี้พอได้ให้เจ้าของกินก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพริกมันก็เบาบาง อันซุมใดเป็นเพลี้ยน่ะก็ถอนออก นี่จ้ะ เขาอัน มันก็บ่ดก มันก็บ่ดกคือจั่งอันเฮาปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ มันก็อันเฮาเก็บหน่วยนั่นไปก็ แล้วก็ดอกก็หัวแต่มาจั่งซี้นะจ้ะ มันก็เป็นชุดเป็นช่วงไปเนาะจ้ะเนาะ ปลูกอิหยังเฮาก็ต้องใช้เวลาเนาะจ้ะ จ้ะ บ่ค่อยดกปานใดเนาะจ้ะ เพราะมันเป็นชุดเก่าไปแล้วจั่งซี้นะจ้ะ อุ้ย มีฮอดคนเฝ้า 24 ชั่วโมง <laughs> มีฮอดคนเฝ้า 24 ชั่วโมง นี่จ้ะ พอได้ชมได้แยงอยู่เนาะจ้ะ พุ้น ดอกกำลังจะมา เพราะว่าอันกวนเก็บ งวดหนึ่งกวนเก็บไปชุดสุดท้ายนะจ้ะ ก็เลยให้เขามาใหม่ อันนี้กวนปลูกก็บ่ทันได้เป็นผลอยู่เนาะจ้ะ พริกนี่ เป็นยากอยู่เด้ เป็นโดนอยู่เด้จ้ะ ใช้เวลาโดนอยู่ อันนี้ก็ในป่า <laughs> มีพี่คนหนึ่งว่าพาย่างอ้อมเกาะเนี่ยว่าซั่นว่า กวนบ่ได้ย่างอ้อมเกาะจักเทื่อเนาะจ้ะ ช่วงนี้ แล้วก็ตัดตกแต่งกิ่งให้มันมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ กล้วย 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 กล้วยเด้อจ้ะ กล้วย อันปลูกอยู่นี่ ที่แรกว่าสิย้ายออกแล้วเนาะจ้ะ ว่าย้านบ่สมบูรณ์ มันใกล้ต้นสาเกโพดเนาะจ้ะ แฟนก่อนเอาไว้จักหวีเนาะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณหกเจ็ดหวีนะจ้ะ แฟนก่อนเอาไว้ เพิ่นบ่ไว้หลายเนาะ เพิ่นอยากให้ลูกมันสมบูรณ์ อันนั้น นี่จ้ะ กล้วยหอมของเฮาใกล้สิพอตัดแล้ว จักหน่อยก็แก่เนาะจ้ะเนาะ อันที่แรกว่าสิถอนไปแล้ว เพื่อนออเดอร์ปอนด์หนึ่งว่าซั่น บ่คันได้มีให้เพื่อนอยู่ คันเก็บสิพอปอนด์บ่น้อ คันเล็มเก็บ <laughs> เพื่อนปีนออเดอร์เนาะจ้ะ หน่วยเขียวเด้จ้ะ หน่วยเขียว เขาเจ้ากินหน่วยเขียว คันเก็บ คือมันปอนด์หนึ่งมันประมาณครึ่งกิโลเนาะจ้ะเนาะ คันเก็บสิพอปอนด์บ่ นั่นจ้ะ เดี๋ยว อันนี้เด็กน้อยคันได้ตื่นเลยจ้ะ ตื่นสวยอยู่เด็กน้อย 8 โมงเช้าพุ้นล่ะ ก่อนมาอัดคลิป อัน 7 โมงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ฝนตก น้ำเต็ม น้ำเต็มอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอาก็ต้มไว้จั่งซี้ อันนี้โรสแมรี่ แถวทางนี้ก็พริกเนาะจ้ะ นี่พริกจุดหนึ่งแล้วจ้ะ เพราะว่าอันหน่วยเขาเบาบางนะจ๊ะ โอ้ย มีเพลี้ย มีเพลี้ยมาอีกแล้ว โอ้ย เพลี้ยขาว เพลี้ยจะว่ามาแต่ไส แต่กี้บ่มีเลยจ้ะ ปีที่แล้วนะบ่มี ก่อนปลูกพริกอยู่ตรงนี้นะได้ 2-3 ปีพุ้นนะ บ่มีเพลี้ย แล้วก็เก็บได้ตลอดจั่งซี้แหมจ้ะ เก็บได้ตลอด อันนี้ก่อนปลูกตรงนี้บ่คัน <laughs> ต้นบักพริกตรงนี้มันรกหลายเนาะ ก่อนบ่ได้มาดูแลเอา ตอนนี้กำลังสิดูแลเอาเนาะจ้ะ กำลังจะเป็นออกดอกออกผลดู บ่ค่อยงามปานใดตรงนี้เนาะจ้ะ อันนั้นสิให้มาให้เบิ่งพริกต้นนี้เด้ พอย่างเร็วนี่ พอเดินเร็ว อันนี้ก็บ่ปานใดเนาะจ้ะ ก่อนสิให้เบิ่งพริกต้นนี้เนาะจ้ะเนาะ ปลูกตั้งแต่ อันเหลือต้นเดียว นอกนั้นถอนถิ่มหมดแล้ว เพราะมันตาย ตอนก่อนกลับไทย โอ้ย หมูแอ่วถ่ากินข้าว อันนั้น นี่จ้ะ เบิ่งเหง้าพริกโลดนี่จ้ะ ก่อนว่าต้นนี้ได้ 2-3 ปีแล้วนะจ้ะ 2-3 ปีแล้วนี่ แฟนก่อนลาวตัดตกแต่ง แล้วลูกเขาก็มาใหม่ คันบ่ตายเฮาก็ตัดตกแต่งได้ แต่ว่าคันเป็นเพลี้ย แม่นเฮาตัดตกแต่งบ่ได้ เพลี้ยเขาก็ยังยังจั่งซี้แหมจ้ะ แม่นเอาหยังมาหดก็บ่อยู่เนาะ ก็อันนี้ก็งงอยู่ นี่จ้ะ ต้นนี้ได้ 4-5 ปีแล้ว คือ 2 ปี 3 ปีประมาณนี้ล่ะ <laughs> ก่อนก็จำบ่ได้ นี่ซุมนี้กำลังสิเพียนเอาอยู่นะจ๊ะ เพียนเอาอยู่ เบิ่งหอมเปรย์ หอมเปรย์เฮา หอมเปรย์เฮา โอ้ย ใหญ่คัก มันต้นใหญ่คักแน่เลย เป็นดอก หอมเปรย์ต้นใหญ่มากนะจ๊ะ หมูก็แอ่วถ่ากินข้าวแล้วเด้อจ้ะ หมูแอ่ว ต้นกล้วย โอเคค่ะ คลิปนี้ก่อนก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันสิยืดยาวนะจ๊ะเนาะ ก่อนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ๊ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะจ๊ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ